ไม่ว่าจะเป็นการที่จะต้องโดนแบนแล้วก็ไม่ได้ลงสนามนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ย่อท้อนะครับกัดฟันต่อสู้นะครับเพื่อที่จะกลับมาติดทีมชาติให้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งทีมไทยเองก็คว้าโอกาสเหล่านี้จากเกมรุกมาได้สำเร็จแม้ว่าอิรักเองจะพยายามเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับด้วยผู้เล่นสำรองนะครับ สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้เรายังอยู่ที่ควันหลงของทีมชาติไทยชุดU23 กันนะครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นเกมที่เราเอาชนะอิรักไปได้2-0ในนัดประเดิมสนามศึกชิงแชมป์เอเชียนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มีนักเตะอยู่หลายคนนะครับที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นในเกมที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีคนที่ผมเองอ่ะไม่ได้พูดถึงด้วยนะครับในคลิปที่ผมทำไปนะครับก็มีคอมเมนต์มาท้วงติงบอกว่าพูดถึงน้องคนนี้หน่อยนะครับนั่นก็คือเจ้าเทปโสภณวิชญ์รักญาตินั่นเองนะครับในด่านมือกาวจากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีอย่างมากนะครับ ทั้งความเหนียวหนึบนะครับโชว์ความนิ่งนะฮะแล้วก็เซฟช็อตสำคัญสำคัญได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเล่นแบบไร้ข้อผิดพลาดด้วยนะครับสำหรับเจ้าเทปโสภณวิชญ์นะครับซึ่งจริงๆต้องย้อนความกันนิดนึงสำหรับเจ้าเทปโสภณวิชญ์เนี่ยถ้าใครจำกันได้นะเขาเองก็เป็นมือหนึ่งในทีมชุดนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับแต่ว่าหายหน้าหายตาไปนะครับเนื่องจากเพราะว่านายประตูรายนี้เองเนี่ยไปก่อเรื่องนะครับไล่ต่อยนักเตะอินโดนีเซียตอนนัดชิงซีเกมนั่นเองนะครับทำให้ก็โดนแบนไป6เดือนนะครับจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็โดน AFC แบนไปอีก6นัดนะครับทำให้ไม่สามารถลงทำการแข่งขันในรายการ AFC ได้นะครับทั้งชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรวมไปถึงชิงแชมป์อาเซียนด้วยนั่นเองนะฮะ ก็ทำให้ไม่ได้เล่นกับทีมเลยนะครับนะฮะทั้งทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องรายการพิเศษอะไรต่างๆนะครับตั้งแต่หลังจบซีเกมนะครับเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไปทะเลาะวิวาทกับเขานะครับรวมไปถึงต้นสังกัดเองอย่างเมืองทองก็ไม่ได้ค่อยใช้งานเจ้าตัวด้วยนะครับซึ่งปรากฏว่าระหว่างช่วงที่โดนแบนไปเนี่ยนะครับก็มีเบื้องหลังว่าเจ้าตัวเนี่ยได้กว่าจะเรียกกำลังใจกลับมาติดทีมชาติได้อีกรอบนึงเนี่ยก็ต้องเจอกับอุปสรรคหลายด่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่จะต้องโดนแบนแล้วก็ไม่ได้ลงสนามนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ย่อท้อนะครับกัดฟันต่อสู้นะครับเพื่อที่จะกลับมาติดทีมชาติให้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับโดยทางโค้ชมหาโตนิพนธ์มาลานนท์นะครับโค้ชประตูของสโมสรเมืองทองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับในการที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลับมาเป็นฮีโร่ของทีมชาติไทยในชุดU23 ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับคุณผู้ชมครับโดยทางโค้ชมหาโตเนี่ยได้โพสต์ชื่นชมเจ้าเทปโสภณวิชญ์นะครับโดยบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยมีความอดทนไม่ย่อท้อนะครับรวมไปถึงมุ่งมั่นฝึกซ้อมนะครับแบบไม่ปริปากบ่นเลยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้ค่อยมีโอกาสลงสนามเท่าไหร่นะครับซึ่งผมขอหยิบยกโพสต์ของโค้ชมหาโตนะครับที่โพสต์ถึงโสภณวิชญ์นะครับโดยโค้ชมหาโตนะครับในฐานะที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังนะครับที่ทำให้โสภณวิชญ์เนี่ยกลับมาอยู่ในเส้นทางทีมชาติอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโดยทางโค้ชมหาโตโพสต์บอกว่าความอดทนของเองเนี่ยที่อดทนกับโปรแกรมฝึกซ้อมเองไม่เคยท้อรอเวลากลับไปแก้ไข และเองก็ทำให้พี่เห็นแล้วก็ได้โชว์เมื่อคืนในทีมชาติไทยชุดU23 ต้องขอบคุณโค้ชประตูทีมชาติไทยด้วยที่เห็นในความสามารถของเขาวงเล็บคู่ต่อสู้มันไม่น่ากลัวหรอกแต่หัวใจเรานี่สิมันน่ากลัวกว่ากลัวที่จะไม่สู้นะครับแฮชแท็กบุญรักษานะครับซึ่งก็เป็นแคปชั่นทางโค้ชมหารวมไปถึงโค้ชมหาโตเองก็มีข้อความในภาพประกอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยในข้อความในภาพนี้บอกว่าเองอดทนได้เก่งแต่ไม่ได้แปลว่าเองไม่เหนื่อยเองอดทนซ้อมเพื่อให้เวลาผ่านไปทั้งที่ไม่รู้ว่าปลายทางของมันเองต้องสู้กับอะไรเองพยายามเข้มแข็งทั้งที่ในใจแทบอยากจะร้องไห้นะครับก็เท่ากับว่าโสภณวิชญ์เองในช่วงที่โดนแบนไปนี่ก็โอ้โหเจอกับมรสุมชีวิตมากๆเลยนะครับในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้มาได้นะครับโค้ชมหาโตเนี่ยแหละครับที่ช่วยฝึกซ้อมแล้วก็เรียกความมั่นใจเรียกกำลังใจให้เจ้าตัวกลับมาสู่ทีมชาติอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาเป็นฮีโร่ของทีมชาติในเกมนัดประเดิมสนามชิงแชมป์เอเชียด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับกับเหตุการณ์ที่ผ่านไปนะครับในเหตุที่ตัวเองเนี่ยไปก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกับอินโดนีเซียเมื่อช่วงซีเกมนะครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนและเชื่อว่าเจ้าตัวก็น่าจะจำฝังใจนะครับอีกทั้งผมเองก็เชื่อว่าเจ้าตัวคงจะไม่ก่อเรื่องแบบนั้นอีกแล้วนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าน้องเองเนี่ยก็ยังมีอนาคตอีกยาวไกลกับเส้นทางสายนี้นะครับหวังว่าเจ้าเทปนะครับก็จะโชว์ฟอร์มนะครับรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปเพื่อเป็นกำลังหลักให้ทีมชาติไทยนะครับก็ขอส่งกำลังใจเชียร์นะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือเรื่องราวของเจ้าเทปโสภณวิชญ์นะครับไปที่อีกประเด็นหนึ่งครับไปดูเบื้องหลังความไม่แพ้ของอิรักกันหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็น สกอร์ที่เซอร์ไพรส์อย่างมากเลยนะครับที่เขาแพ้ให้เรานะครับโดยทางวินวินนะครับสื่อต่างประเทศในเอเชียตะวันตกหรือว่าฝั่งอาหรับเนี่ยแหละนะฮะ ออกมาวิเคราะห์เหตุที่อิรักเนี่ยแพ้ต่อทีมชาติไทยนะครับซึ่ง ทางสื่อเองก็ได้วิเคราะห์บอกว่าอาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยตกรอบก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับโดยทางสื่อต่างประเทศวิเคราะห์บอกว่าอิรักเนี่ยเริ่มต้นการเผชิญปัญหาด้วยเกมรับที่ประกอบไปด้วยทั้ง4นักเตะตัวหลักไม่อยู่ในระดับความสามารถที่ดีในปัจจุบันแล้วก็ถูกเจาะได้ง่ายซึ่งทีมไทยเองก็คว้าโอกาสเหล่านี้จากเกมรุกมาได้สำเร็จแม้ว่าอิรักเองจะพยายามเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับโดยผู้เล่นสำรองนะครับแต่การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาและทีมก็เสียประตูที่2จากข้อบกพร่องซึ่งทีมชาติไทยเองก็น่าจะยิงประตูได้มากกว่า2ประตูด้วยซ้ำในเกมนี้อีกทั้งนักเตะอิรักเองไม่มีความมุ่งมั่นผู้เล่นสมาธิขาดหายไปตั้งแต่ผู้รักษาประตูไปจนถึงแนวรุกโค้ชใช้วิธีแก้ปัญหาส่วนบุคคลที่ไม่มีประโยชน์เมื่อเผชิญกับการป้องกันของไทยเล่นไปเล่นมาไร้ไอเดียแล้วก็เจอทางตัน อีกทั้งสภาพร่างกายอิรักเองสู้ไทยไม่ได้เลยนักเตะทีมชาติอิรักดูจะเหนื่อยอย่างเห็นได้ชัดหลังเริ่มเกมเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเทียบกับนักเตะไทยนั้นเนี่ยฟิตเต็มที่เห็นได้ชัดว่าไทยเอาชนะได้ทั้งความฟิตและก็ความเร็วนอกจากนั้นต้องเผชิญสถานการณ์อาการบาดเจ็บของผู้เล่นที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของแท็กติกด้วยนะครับก็เป็นการวิเคราะห์ของสื่อของตะวันออกกลางนะครับที่ต้องบอกเลยว่าอิรักเองเล่นผิดฟอร์มผิดมาตรฐานไปอย่างมากนะครับรวมไปถึงเขาเองก็ชื่นชมแผนงานของเราด้วยนะครับที่จัดการจุดอ่อนของอิรักได้ค่อนข้างจะเฉียบขาดมากในเกมนี้และทำให้เราเองได้3คะแนนจากอิรักในเกมนัดประเดิมสนามของชิงแชมป์เอเชียได้นั่นเองนะครับอ่ะ ก็ส่งแรงใจเชียร์ให้กับทัพช้างศึกกันต่อนะครับในวันที่ 19 เมษายนเกมนัดที่ 2 จะเจอกับตัวเต็งอย่างซาอุดิอาระเบียนะครับก็ส่งแรงใจเชียร์กันต่อนะคุณผู้ชมอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณท่านติดตามครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ